สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับผมนะครับ ตั่งไทยะ Channel นะครับ มื้อนี้สิมาสอนวิธีการแก้ไขโทรศัพท์นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ โทรแล้วเนาะ โทรติด แต่เครื่องไม่ขึ้นให้รับสายหรือวางสายนะครับ ไม่สามารถรับสายได้นะครับ ก็จะมีวิธีแก้ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกเครื่องหนึ่งโทรเข้าเครื่องนี้เนาะ ตอนนี้โทรแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคราวหนึ่ง ติดแล้ว แต่ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ โอเค เฮาวางสายก่อน เดี๋ยวสิบอก เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เห็นแนวนี้ปุ๊บ แอปและการแจ้งเตือน เข้าไปเลย แล้วก็สิเห็นรูปโทรศัพท์แนวนี้เนาะ นี่ รูปแนวนี้ เฮาก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดไปปุ๊บ เห็นบ่นี่ การแจ้งเตือนถูกบล็อกนะครับ เฮาเข้าไปเปิดมันเลยครับ เปิดแล้วก็คือสิขึ้นหน้าตาแนวนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ พอแล้วปุ๊บเฮาก็ออก พอออกแล้วก็เฮาก็ลองโทรเบิ่งนะครับ ปุ๊บ โทรแล้วนะครับ เห็นบ่ โทรติด สามารถรับสายได้ ปฏิเสธสายได้นะครับเนาะ เพราะว่าเห็นหลายคนเนาะครับ บ่ฮู้วิธีเฮ็ดนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ่มีวิธีเฮ็ดก็เบิ่งคลิปนี้ได้ครับ บ่ต้องไปร้าน บ่ต้องไปเสียเงินนะครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ